สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch Five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับวิธีการเปลี่ยนไฟล์พรีเซนต์งาน PowerPoint ให้กลายเป็นวิดีโอได้ง่ายๆครับสำหรับคนที่ใช้งาน PowerPoint ในการเรียนการสอนหรือสื่อในการนำเสนอนะครับและต้องการเปลี่ยนเจ้าไฟล์ PowerPoint ของเราเนี่ยให้กลายเป็นไฟล์วิดีโอ เวลาเราส่งไปให้เขาเรียนรู้นะครับทำได้ง่ายๆ โดยที่สามารถผ่านตัวโปรแกรม PowerPoint ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการแปลงไฟล์ PowerPoint ตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนไฟล์พรีเซนต์งาน PowerPoint นะครับให้กลายเป็นวิดีโอนะครับง่ายๆนะครับผ่านเจ้าตัวโปรแกรม PowerPoint ที่เราใช้งานได้เลยนะครับ ขั้นตอนนั้นง่ายมากครับก็คือเปิดไฟล์ PowerPoint ที่ต้องการพรีเซนต์งานนะครับที่เราต้องการเปลี่ยนเป็นวิดีโอนะเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วก็หาหัวข้อไฟล์ครับตรงนี้นะครับไปที่หัวข้อไฟล์นะครับจากนั้นหาหัวข้อคำว่าส่งออกครับส่งออกนะครับจะปรากฏคำว่าสร้างวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการสร้างวิดีโอของ PowerPoint เนี่ยดีมากตรงที่ว่าสามารถให้ความละเอียดสูงสุดถึง สี่ เค เลยนะอันนี้นะครับสามารถสร้างได้เป็นไฟล์ สี่ เค ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเราเลือกกำหนดได้ครับตั้งแต่ตัว สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยแปดสิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ โฟร์ เค ได้เลยครับก็คือตรงนี้นะครับเลือกได้นะครับอ่ะพี่ก็ขอเลือกเป็น Full เอช ดี ก่อนละกันนะครับต่อมาก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของจำนวนวินาทีในการเปลี่ยนสไลด์นะครับเราสามารถปรับความเร็วได้ครับตรงนี้เราเลือกได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกนะครับในเรื่องของการเพิ่มเป็นภาพบรรยายเราด้วยนะครับก็คือเป็นวิทยากรการเรียนการสอนนะครับเพิ่มเข้าไปอย่างเช่นต้องการเป็นบันทึกวิดีโอนะครับเพิ่มคำบรรยายเนี้ยกดเข้าไปครับ มันก็จะปรากฏหน้าในส่วนของถ้าเกิดเรามีเว็บแคมเนี้ยเราก็จะปรากฏหน้าเราขึ้นมานะครับแล้วก็พร้อมกับการบันทึกตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้บันทึกเสียงนะครับเปิดไมค์นะครับแล้วก็มีการใส่ข้อความบนสไลด์ขึ้นมาทำเป็นคลิปสอนได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยก็กดส่งออกนะครับอ่ะ หรือถ้าเกิดเราไม่ต้องการก็กด ออกไปเลยนะครับแล้วเราก็แค่เลือกไฟล์ขนาดไฟล์วิดีโอนะครับว่าความละเอียดเท่าไหร่นะครับระยะเวลานะครับแล้วก็สร้างวิดีโอได้เลยนะครับพอเราสร้างวิดีโอเสร็จปุ๊บนะครับแก้ไขชื่อตัวไฟล์เราก็ได้ครับเปลี่ยนชื่อเราต้องการนี้แล้วก็นามสกุลนะครับก็จะมี เอ็ม พี โฟร์ นะครับกับ Windows Media นะครับเราเลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ จะง่ายกว่าแล้วกดส่งออกครับจากนั้นนะครับระบบก็จะทำการ convert ไฟล์นะครับเป็น เอ็ม พี โฟร์ ให้เรานะครับนี่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ เพียงเท่านี้ครับเสร็จแล้วครับเนี่ยครับบอกว่าส่งออกเสร็จเรียบร้อยนะครับกดไปดูที่ไฟล์วิดีโอได้เลยครับอ่ะคราวนี้เรามากดดูครับนี่ครับพอเรา ส่งออกมาเรียบร้อยก็จะเป็นไฟล์แบบนี้เลยฮะก็จะมี ไฟล์ PowerPoint และเปลี่ยนตามหน้าระยะเวลาที่เรากำหนดสไลด์ไว้นะครับก็คือจะเปลี่ยนตามที่เราต้องกำหนดไว้นะครับข้อดีก็คือ ตัวไฟล์ PowerPoint เนี่ยก็จะทำให้เราสะดวกมากขึ้นเวลาขนาดไฟล์เนี่ยก็คือส่งเป็น เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยเราก็สามารถส่งเป็นเหมือนอัพไปใน YouTube ก็ได้นะครับส่งเป็นโฟลเดอร์งานต่างๆก็ได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับแล้วก็คนดูเนี่ยก็จะมีความสนุกด้วยเพราะว่าไม่ต้องมานั่งคอยกดสไลด์ทุกอย่างมันดูผ่านเป็นวิดีโอให้เลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ